อีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงสุดที่รักของผมนะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นสุนัขสายพันธุ์เบลเยียมมารินัวต้องกล่าวกลับไปก่อนที่จะมีบ้านหลังนี้ก่อนที่จะสร้างบ้านหลังนี้นะฮะเมื่อประมาณสัก7 ปีที่แล้ว เราก็คิดแล้วครับกับแฟนผมว่าเฮ้ยจะต้องหาหมาสักตัวหนึ่งมาไว้เฝ้าบ้าน เพื่อเป็นเหมือนยามเป็นอารักขาเป็นสุนัขคู่ใจ ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามามันก็จะได้เห่าได้ป้องกันในอันดับแรกเห่าได้ แล้วก็เป็นเสียงคอยเตือนระวังภัย เพราะโจรเนี่ยส่วนมากก็จะกลัวหมานะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็เอาอาหารโยนไปให้ก่อนนู่นนั่นนี่ก็อันนั้นก็ยกไว้ยกเว้นในข้อจำกัดของมันแล้วกัน ผมได้สั่งซื้อโดแมนมาฝึกนู่นนั่นนี่เรียบร้อยละแต่มีคำพูดคำพูดหนึ่งครับของพี่คนที่แบบผมเคารพรักมากๆนะครับก็คือพี่ไม้เซลบี้นะฮะเหมือนพี่เหมือนพ่อคนนึงเลยที่คอยแบบคอยชี้แนะชี้นำต่างๆนะครับแกจะเป็นคนรักสุนัขมากๆ แล้วก็เลี้ยงเบลเยียมมารินัวไว้ค่อนข้างที่จะเยอะ ชื่อฟาร์มสยามคลาวนะฮะอยู่ที่นครปฐมสามพรานนั่นเอง คือแกเลี้ยงเอาสนุกแกเลี้ยงเอามันน่ะแล้วก็ฝึกพวกนี้ฝึก IPO ฝึกอารักขานู่นนั่นเนี่ยครับพี่ไม้ก็บอกผมว่าคุณจะรู้ได้ไงว่าโดเวอร์แมนตัวนั้นที่คุณสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยที่มันมีความสวยระดับเทพๆเนี่ยมันจะเข้ากับบ้านคุณได้ และไม่กัดลูกคุณ เพราะมันก็อายุประมาณปีกว่าแล้ว พอผมฟังแล้วผมก็แบบเงียบไปสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็คิดเออมันก็จริงของแก แล้วผมก็ถามว่าผมควรจะเอาตัวไหนล่ะที่มาเฝ้าบ้านแล้วเป็นคู่หูกับผมอารักขากับผม แล้วก็ดูแลบ้านผม แกก็บอกว่าเอาหมาฉันไปเลยเบลเยียมมารินัวเดี๋ยวฉันดูให้คุณสรุปสุดท้ายพี่ไม้ก็ส่งลิก้ามานะครับแล้วผมทำยังไงกับอีโดเวอร์แมนผมประกาศขายนะโดยที่หมาตัวนั้นมาถึงเมืองไทยยังไม่เคยเอาเข้าบ้านนะครับเพราะกลัวแล้วก็ตัดสินใจมอบให้เพื่อนนะครับคนหนึ่งที่ลาวไปเขาก็เอาไปเลี้ยงสรุปสุดท้ายมันก็ดุจริงๆแหละนะครับมันก็ดุจริงๆพี่ไม้ก็เลยตัดสินใจให้ลิก้ามาผมก็เลยถามพี่ไม้ว่าพี่ไม้คุณรู้ได้ไงว่าตัวนี้จะเข้ากับที่บ้านฉันได้พี่ไม้ก็บอกว่าถ้าคุณเชื่อใจฉันคุณเชื่อใจหมาตัวนี้ได้เลยมันชอบเด็กมันรักเด็กแล้วก็รักคนที่บ้านคุณแน่แต่มันจะไม่รักคนแปลกหน้าแน่ๆนะครับเพราะตัวนี้เขาฝึกมาเรียบร้อยนะครับฝึกอารักขาฝึกกัดฝึกนู่นนั่นนี่มาเรียบร้อยพอลิก้ามาอยู่กับผมเนี่ยครั้งแรกที่ไปจับลิก้าและจับลิก้าจูงเนี่ยสามารถจูงได้สั่งลุกนั่งคอยหมอบนะครับสั่งกัดสั่งเห่าได้เลยค่อนข้างที่จะ perfect เลยครับพอมาถึงเนี่ยเหมือนที่พี่ไม้บอกเลยครับมันเข้ากับที่บ้านผมได้คือทุกวันนี้ลิก้าอยู่กับเรามาเนี่ยตั้งแต่อายุ3ขวบตอนนี้ลิก้า9ขวบแล้วนะฮะลิก้าคงเส้นคงวาเป็นมารินัวที่นิสัยโคตรของโคตรดีผมก็เลยรู้สึกว่าที่ผมเลี้ยงมารินัวเนี่ยหนึ่งประทับใจในความฉลาดของเขาในความซื่อสัตย์ในความคงเส้นคงวาและก็เป็นหมาที่รู้สึกว่าไม่มีอารมณ์เกรี้ยวกราดไม่ใช่ว่าจะวิ่งไปกัดใครก็วิ่งไปกัดแล้วเวลาที่อยู่กับเราเนี่ยมารินัวมีความน่ารักคือคุณจะต้องเอามือไปจับมันตลอดเวลาถ้าคุณไม่เอามือไปจับมันหรือแตะมันเนี่ยมันจะเดินเข้ามาแล้วจมูกแม่งดุนปึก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 จับกูหน่อยจับกูหน่อยแต่ก็จะเจอในบางเคสถ้าคุณจะเลือกหมา แนะนำให้เลือกจากสายเลือดที่มันโอเค เพราะบางบ้านมารินัวโคตรดุ แต่ถ้าคุณไปเลือกสายเลือดที่มันดี เลือกจากฟาร์มที่ดี คุณก็จะได้หมาที่ดีตามไปด้วย ผมว่ามารินัวเป็น choice หนึ่งที่ดี ถามว่าเฮ้ยมันต่างกับเยอรมันเชฟเพิร์ดหรืออัลเซเชียนยังไง จากที่ผมศึกษามาปัญหาด้านขาหลังมันแทบจะไม่มีเลย แล้วก็น้อยมาก หลังๆของที่ทหารอเมริกาหรือตำรวจอเมริกาก็จะเปลี่ยนมาใช้จากเยอรมันเชฟเพิร์ดเนี่ยครับมาเป็นเบลเยียมมารินัวซะส่วนใหญ่นะครับเพราะปัญหาขาหลังนั่นเองครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงที่ผมรักมากๆ แล้วก็อยากแนะนำทางบ้านครับว่าให้รู้จักหนึ่งในสายพันธุ์ของสุนัขก็คือเบลเยียมมารินัวนั่นเองครับ